สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปบทความการเดินทางของชีวิตโดยโค้ชโจ้เพจยกจิตยกใจยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ตอนโลกร้อนใจเย็น ผมมีภารกิจต้องกลับมาบ้านที่อุบล ตอนแรกตั้งใจจะกลับช่วงต้นเดือนเมษายน พี่สาวบอกร้อนเหลือเกินไว้ต้นฤดูฝนค่อยมา รอฝนตกสักหน่อย ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่มีเหตุให้ต้องเดินทางมาก่อนฝนตก เมื่อตอน 5 โมงเย็นเดินไปดูเครื่องวัดความร้อนที่ฝาบ้าน ขึ้นตัวเลข 36 องศา เมื่อวานไต่ระดับขึ้นไปถึง 38 องศา เกิดมาจนป่านนี้ความร้อนแบบนี้เพิ่งเคยสัมผัส สิ่งที่ผมสังเกตตัวอย่างได้คือใจไม่หงุดหงิดเหมือนเมื่อก่อน มันร้อนก็รับรู้ว่าร้อน บ่นไปก็ไม่ช่วยอะไร จิตมันไม่อยากบ่นอะไรเลย ไม่ได้ใช้ความคิดเข้าไปห้ามจิตใจให้ทำเพื่อจะได้ถูกต้อง บ่ายๆไปห้างต้องเดินจากลานจอดไปตัวตึก มันก็รู้ว่าร้อนใจไม่หงุดหงิดอะไร รีบเดินให้ไปถึงอากาศเย็นฉ่ำในตัวห้าง พอเข้าไปถึงก็สบายใจขึ้นไปอีกอันนี้คือผลของการฝึกจิตต่อเนื่อง และมีผลต่อชีวิตร่ำรวยประสบความสำเร็จ เมื่อก่อนผมเชื่อมโยงไม่ได้ขนาดนี้นะครับ อาจจะคิดว่ามันก็แค่ไม่หงุดหงิดเท่านั้นเอง ความจริงมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ความร้อนเราจัดการไม่ได้เป็นสภาวะที่เกิดสืบเนื่องกันมาทั้งโลก ทุกคนมีส่วนร่วมในสภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้น เมื่อก่อนผมไม่ตระหนักเกี่ยวกับคำว่าโลกร้อน จะร้อนแค่ไหนเมืองไทยเราก็พอไปได้อีกวันที่ไม่คิดว่าจะมาถึงก็มาถึงเหมือนชีวิตคนเรานั่นแหละครับ เราใช้ชีวิตแบบหยวนๆเอาน่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง จนวันหนึ่งเหมือนเจอทางตัน จิตใจเราคุ้นเคยกับความรู้สึกสุขเล็กน้อย แต่ความเครียดกดดันซึมลึกไม่รู้ตัว ต้นไผ่มันเติบโตเป็นรากชอนชัยใต้ดินยาวนานถึง 5 ปี พอถึงเวลาแตกหน่อพ้นดินขึ้นมา จากนั้นมันใช้ระยะเวลาเพียง 5 สัปดาห์สูงขึ้นเกือบ 30 เมตรนักวิจัยเคยคำนวณว่ารากของต้นไผ่อยู่ใต้ดินนับได้ความยาวรวมกันถึง 1 กิโลเมตร ความร้อนกับชีวิตที่ทุกข์ทรมานอย่างที่รู้สึกมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ มันสะสมอยู่ในจิตของเรามานานแล้ว นานจนเราคุ้นเคยกับมันไม่ทันสังเกตพฤติกรรม ความคิด ความรู้สึกของตัวเองจนในที่สุด เมื่อได้เวลาเปิดตัว จู่ๆเหมือนเราถูกอะไรบางอย่างกระแทกจนชีวิตเสียศูนย์เราไม่สามารถหาทางแก้ไขปัญหาที่สะสมอย่างยาวนานได้ชั่วข้ามคืน จนกว่าเราจะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกระทำของตัวเอง ยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้เหมือนต้องสารภาพบาปต่อหน้านักบวช จะช่วยเราหลุดพ้นจากการโทษตัวเองเพื่อเดินหน้าใช้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมทุกวันนี้เวลาล้างจานหรือทำความสะอาดบ้าน ผมเริ่มเสียดายน้ำที่ต้องทิ้งลงท่อ เสียดายเศษอาหารที่สามารถเปลี่ยนเป็นปุ๋ยธรรมชาติได้ ผมจะพยายามเทน้ำเหล่านั้นรดต้นไม้ นอกจากน้ำจะมีเศษอาหารที่ส่งกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้าน จึงจะเทลงท่อระบายน้ำ เราแก้ไขความผิดพลาดในอดีตที่สะสมมาเนิ่นนานไม่ได้ในเวลาที่รวดเร็ว หากไม่มัวนั่งนึกถึงความผิดพลาด เราสามารถเอาเวลานั่งเสียใจมาเปลี่ยนเป็นการกระทำใหม่ๆให้ชีวิตได้ ด้วยการทำสิ่งใหม่ๆให้ชีวิตสดใสนี้เอง ไม่นานเราจะพบทางแก้ไข ไม่ให้สิ่งที่เคยทำผิดพลาดเกิดขึ้นซ้ำในอนาคต นี่คือการแก้ไขปัญหาที่ถูกทาง เพราะทางที่ถูกจะนำเราไปสู่วิธีการที่ใช่ แล้วผลลัพธ์ที่ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นจะเกิดจากการสร้างสรรค์อย่างเข้าใจความจริงที่เหนือกว่าความคิดเก่าๆของตัวคุณเองครับ ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต ขอบคุณทุกคนสำหรับการเข้ามารับฟังคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ